สวัสดีนะคะ ขวัญใจยังจนขาดคนของใจ ฮันนี่และนางร้าย มาลง ถ้าขวัญใจยังจนขาดคนของใจฮันนี่และนางร้ายมาลง ไม่คอยใครคือคน ถ้าขอบคุณและผู้ชมช่วยแชร์ถ้าหากแม่ลืมวันหลังก็คงไม่มีนางรองจุกรูเอาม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 า มารักหนูแล้วแม่จะรักอูหูแอ ร้ายแบบน่ารักหนูรับรองร้ายแบบน่ารักหนูรับรองฮันนี่ละลูกอาคอของแท้ ของแท้ ขอบคุณค่ะ ตอแหลได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคุณแม่คุณพี่ค่ะ เพราะว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่หญิงกับนิกายิ่งแต่ง อะไรหรอ โอ้ตกใจหมดเลยคิดว่าลืมใส่กางเกงในออกมาโหท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะพี่ฮานาขอบคุณกำลังใจจากน้องมันลงแม่พี่
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องขวัญนะครับ
ขอบคุณพี่แม่นะ ตอแหลมากไม่ดับไปแล้ว ขอบคุณกำลังใจมอบให้ด้วยนะคะพี่แม่ในต่อด้วยนะคะ สิ่งเดียวที่หญิงกันนิกากลุ้มใจมากที่สุดคุณพ่อคุณแม่คะ มันหมายกับเสด็จพี่ต่างเมืองเอาไว้ป่านชะนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันสักทีเรื่องไหนเรื่องนั้นเลยมันแล้วก็มันเลยไม่เคยได้แจ๊ะสักที กลุ้มใจเหลือเเกินเดี๋ยววันนี้จะไปกราบทูลถามเสด็จแม่ว่าจะเอายังไงกันแน่เรื่องแต่งงานเนี่ยฮะ เฮ้ยส้มตำขึ้นแล้ว ดันละมาดันดีตีสามตีสี่ปลุกพี่ขึ้นมาดันดันละมาดันดีตีสามตีสี่ปลุกพี่ขึ้นมาดันดันละมาดันเปรี้ยวดันละมาดันเปรี้ยว โอ้เชี่ยวน้องจะดัน ดูแลพี่ใหญ่เด็กรักแต่นางเอกวงละพระอาคนดูแลพี่ใหญ่เด็กรักแต่นางเอกวงละพระอามารักกับขวัญใจที่จะกา เอวไว้ไม่ธรรมดา ไปค่ะ
ฉากนี้ได้พบกับนางเอกน้องกิ๊กอุ้มบุญครับ รับบทบาทเป็นวิไลวันติดตามไปด้วย น้องกระติกคาริสา รับบทบาทเป็นดวงดาวครับ และน้องใบตองอลิสาเป็นดวงดาราครับค่ำคืนนี้
เป็นห่วงลูกฉัน เจ้ากันนิกา ผู้ขวัญตั้ง พูดถึง คู่มันคู่ไม้ คิดแล้วก็ให้ โมโห ที่สมบัติ วัดทอง พระชน มายกเหยียบย่ำเป็นกันนี สี ดำ ไม่ทำตัวอย่างยโส อีกองค์หนึ่งคู่น้อง คนยกย่อง เป็นใหญ่ อยู่ ในสำนักตำหนักไหน ไม่เคย ยักย้ายโยกโย ทุกถ้อยคำสรรเสริญมาตั้งแต่ เล็ก จนโต วันนี้ขอรับบทบาท
น้องกระติกน้องตองรับรางวัลด้วยครับ
มีลูกสามนะแม่ดูซิมีแต่ลูกสาวสวยๆทั้งนั้นเลยทุกวันนี้หวั่นใจอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องการแต่งงานของลูกการธิดาลูก
เสด็จแม่เพคะ
ว่ายังไงลูก
บอกฉันมีการถวายบังคมนะเพคะเสด็จแม่
พูดหัวของแม่
เสด็จแม่ฉันทนไม่ไหวแล้วเป็นเรื่องพระคู่มั่นคู่หมายนี่จะเอายังไงกันแน่จะให้ฉันมีผัวแล้วไม่มีผัวก็บอกมาตรงๆเลยมาทำแบบนี้มันเหมือนกับกันไว้อะแล้วจะมีผัวไม่มีผัวมันก็หิวมันก็อยากเหมือนกัน
ไม่ออกตาอยากพูดมาจากไหนเนี่ยลูก
อีกหน่อยเกลือขึ้นแน่เลย
อีหนู ลูกไม่บอกแม่เนี่ยแม่ก็พอจะเข้าใจมองหน้าก็รู้ใจอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วว่าเจ้าทุกข์พระทัยเรื่องอะไรเรื่องการแต่งงานใช่ไหมลูก วันนี้เจ้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยว่าเจ้าจะไม่ได้แต่งงานเพราะวันนี้แม่น่ะตั้งใจเอาไว้แล้ว
ยังไงเพคะ
ว่าจะเข้าสู่เมืองพระคู่มั่นคู่หมายไปทูลถามเรื่องการแต่งงานของลูกสาวของแม่ว่าเมื่อไหร่ลูกสาวสุดที่รักของแม่น่ะจะได้แต่งงานมีพระสวามีกับเขาสักคนหนึ่งนะลูก
ขอพระทัยเพคะ ไปด้วยกันนะเพคะ
ไปกันเลยลูก
ไปกับพี่
ไปลูกไปไปกับแม่นะลูกนะ
ไป ไปกับอยากลงมาจากไหนเหรอฮะ โอ้แม่คุณ
ย้อนกลับมาทางด้าน องค์อิน เทวันครับและ อินทุมาศ
พระอนุชาเจ้ากลับมาหรือยังลูก
เดี๋ยวคงจะมาแล้วพระเจ้าค่ะ อีกไม่กี่เวลา น้องก็คงจะถึงพระนครแล้วพระเจ้าค่ะ
วันเวลาผ่านไปนานเพียงใด แต่หัวใจของพ่อ ยังไม่สามารถตัดใจ ลืมภาพรัก ลืมความเสียสละ ที่แม่ของเจ้าจันเทวี ได้พลีร่างกาย แลกชีวิตให้กับพ่อ
เฉยเชื่อลูก ที่เห็น พระมารดาตายไปต่อหน้าแต่ถึงอย่างไรลูกก็จะอยู่เคียงข้าง
ทำไมแผ่นดินของข้า มันจึงดูเงียบ ดูไม่มีสีสันยังไงแปลกๆ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลยพระเจ้าค่ะ เพราะว่าลดธงลงครึ่งเสาแถมยังมาผูกผ้าสีดำจะเกิดเหตุร้ายนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไปลองถามเสด็จพ่อดู
พระเจ้าค่ะ
พระบิดาพระเจ้าค่ะ บัดนี้ แม่กับพัดกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เอกพัฒ
พระบิดา บัดนี้ลูกกลับมา พระพักเศร้าหมอง ทหารน้อยใหญ่ต่างใส่ชุดดำธงมยุรทุตที่เคยสูงสุดบนยอดเสา บัดนี้ ลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งเสา นักผืนแผ่นดินบ้านบรรเดเกิดสิ่งใดขึ้นพระเจ้าค่ะ
ในขณะที่ลูกไม่อยู่ ได้เกิดศึกสงครามขึ้น ระหว่างม่านมาดาเรประเทศของเรา กับลุ่มแม่น้ำสาละวิน เราก่อสงครามมาช้านาน แรมเดือนและแรมปี ครั้งนี้ก็เช่นกัน พ่อออกไปต้านศึกสงคราม โดยที่พ่อไม่รู้เลย ว่าแม่ของเจ้าจันเทวีติดตามไปด้วย เมื่อครั้งที่พ่อกำลังจะพลาดท่า ต่อพวกชาวสารวิน แต่แม่ของเจ้านี่นะลูก จันเทวี รีบเอาร่างมาขวาง คมหอกและคมดาบ จนทำให้แม่ของเจ้าจันเทวี สิ้นลมหายใจเพราะไอ้พวกชาวสารวินนะลูกเสด็จแม่
สร้างความเสียใจให้กับแม่ขพันธ์
พระบิดาพระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไรลูก
ลูกอยากจะรู้ว่า ใครกัน ที่เป็นคนลงดาบ ประหารชีวิต เสด็จแม่ของเก้ากระหม่อม
แม่ทัพของชาวสารวิน มันไร้ซึ่งยางอาย มันชื่อว่า ไอ้แน่ไม่อยู่สุรศรีแห่งสารวินลูก
บัดนี้ลูกทูลขอกองทัพ หวังจะแก้แค้นให้กับเสด็จแม่ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เอาสิลูกพ่อ ถ้าลูกอยากจะแก้แค้น พี่เจ้ากับพ่อและทหารไพร่พลทั้งหมด
จะบุกไปแก้แค้นให้จันเทวีแม่เจ้า
รับใส่เก้าพระเจ้าค่ะ เดชเดียว วันนี้เมืองกับกู
คนเตรียมพร้อม
เห็นดีกัน
พระเจ้าค่ะ
เป็นคนไม่ใช่คน เออคนเช่นไรดูหรือดูทำได้ โยสูง หวังไปทวงแค้นคืน เออแค่ตัวกูมันไม่ยามมันมารู้ สู้ตาย ยกทัพไปอีกครา ได้คาใคร แล้วขยับทัพใหญ่ ในวันนี้ จะตามไปทวงแค้นคืน จันเทวี
แล้ววันนี้ตัวข้า ไล่ล่ามัน
จะทวงแค้นกลับคืน เอ่ยให้ราชันเราเองไม่ไว้วัน พวกศัตรู
ณแผ่นดิน บ้านมันดาเล กองทัพไปขยี้ของแม่น้ำสำละวิน
บัดเวลานี้กูมีคำสั่งให้ไปตามองค์ราชบุตร เหตุไฉนใหญ่เล่าองค์ราชบุตรกูยังมาไม่ถึง
ตอนนี้ ได้ไปตามกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้พระองค์ท่านเย็นพระทัยรอก่อนนะพุทธเจ้าค่ะ
ไปดูสิใครมา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูก
ว่ายังไงล่ะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะลูกนะเดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูก
เพคะเสด็จแม่
นี่
อ้าว ถอยพระโคมพระเจ้าค่ะ
มาอ้าวมาอ้าวอะไร นี่พระองค์ท่านอยู่ข้างในหรือเปล่า
อยู่พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าอยู่พาพวกฉันเข้าไปหน่อย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
มา
เชิญเสด็จระวังสะดุด
มาลูก
ระวังสะดุดนะ เชิญพระเจ้าค่ะ
อ้าวว่าอย่างไรเล่าพระสหาย
พระองค์ท่านเพคะ ว่ายังไงกันล่ะเพคะพระองค์ท่านนี่พระองค์ท่านทรงพระจะลืมไปแล้วกระมังว่าพระองค์ท่านกับหม่อมฉันเนี่ยได้มั่นหมายลูกสาวกับลูกชายเอาไว้ทำไมแล้วเพคะไม่ยกขันหมากเอกไปแต่งงานกับลูกสาวของฉันสักทีหนึ่ง
แล้วไปนั่งสหาเหินเลยขึ้นมานั่งด้วยกันข้างบนนี่สิพระสหาย
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
มาประทับด้านบน เดี๋ยวจะเสื่อม
อ่ะ
ไปเพคะเสด็จแม่
เสียพระเกียรติมานี่มานี่
ไปไหนผมฉันไปด้วยเดี๋ยว เป็นไร
โอ้โห
อันการมั่นหมายเอาไว้ หาใช่ว่าเรานั้นจะลืมแต่ว่าโดยมีการศึกติดพันจนทำให้แผ่นดินลุ่มแม่น้ำสารวินไม่มีเวลาที่จะเที่ยวสารวนกับงาน
ไม่ลืมเลย
วิวาห์ของ บุตรสาวเจ้า
ทำไมนี่ถ้าหากว่าคู่ลูกนะมันแต่งกันยากมากคู่แล้วก็แต่งงานล่วงหน้าแทนลูกไปเลยนะ
เสด็จแม่ บอกไปคะ
เบาๆหน่อยใช่ไหมลูก
อายุก็ปูนนี้แล้ว ไม่ได้มองเรื่องสตรีให้เด็กรุ่นใหม่เขารักใคร่กันจะดีกว่า
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้
ที่เป็น
ราชโอรสเหมวัตเสด็จแล้ว
เจ้าพี่มาแล้วเพคะ
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
นิเวศกับฟังแล้วองค์เหมวัต
ออก
และผู้จัดการส่วนตัวครับ
หล่อมาก
จริงเหรอ
จริง เห็นแล้วจะว้าว
ขอให้ใหญ่ให้ยาวด้วยเถอะ
อะไร อะไรใหญ่
ขา ไง
นี่เป็นไงดูลำเป็นไง เป็นไง ตายแน่ใจตายใจสลายแน่
ทำไมลิเกตัวนี้ลำบ่อยเขาได้ว่าเป็นหัวหน้าคณะเลยวะ
ใช่ไง
วันนี้ครับพระเอกนางเอกของเราทั้งร้องทั้งรำเต็มรูปแบบ
แข็งเนาะ
อะไรแค่ อ๋อ หน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาว
ลำสั้นมากมั้ง
ไม่ใช่
มันอัดอั้นเล่นดำดงไม่ได้ลำเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นลำไม่เป็นงาน มาแล้วองค์ราชบุตรของพ่อ พ่อไม่ได้เจอเจ้านานสักเพียงไหนแล้วลูกเอ๋ย
นี่ว่าที่ลูกเขยใช่ไหมเพคะ
รวมระยะเวลาที่สำนักดาบ10 ปีผ่านแล้วพระเจ้าค่ะพระบิดา
พ่อส่งเจ้าไปร่ำเรียนสรรพวิชาความรู้ความสามารถ ตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่แผ่นดินสารวินของเรานั้น จะได้มีกษัตริย์องค์ใหม่ผลัดเปลี่ยนนั่งแผ่นดิน
ข้าพเจ้าน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่บิดาจะมอบให้พระเจ้าค่ะ
ด้วยเวลานี้พ่อก็ มีอายุไขมากขึ้นประมาณคงจะต้องเป็นเจ้าที่จะต้องดูแลแผ่นดินสารวินสิ่งแรกนั่นก็คือพ่อจะยกรัตนบัลลังก์แห่งนี้ให้เจ้านั้นได้มีศักดิ์และสิทธิ์ครอบครองว่าขาราชการแทนพ่อจากนี้สืบไปเบื้องหน้า
ขอทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
และสิ่งที่สองที่พ่อจะมอบให้กับเจ้า สิ่งนี้จะเป็นเครื่องผูกมัดหัวใจของเจ้าไปตลอดชีวิตนี่คือธรรมรงค์วงศ์สำคัญ ตั้งแต่สมัยสมเด็จปู่ของเจ้านั้นได้มอบให้ไว้กับสมเด็จพระราชบิดาพ่อขอยกมัน ให้ไว้กับเจ้า อย่าได้ถอดมันทิ้งเก็บมันเอาไว้ให้คนที่จะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดชีวิต
ได้พระเจ้าค่ะพระบิดา
และสิ่งสุดท้าย นี่คือสาเหตุหลักที่พ่อเร่งตามเจ้ากลับมาเนื่องด้วยว่าพ่อได้ทำการมั่นหมายอิสตรีต่างแคว้นเอาไว้ เพื่อให้เคียงคู่อยู่กับเจ้า พระหัตถ์เบื้องขวาของพ่อ สตรีนางนี้ ให้นามว่ากันนิกา จากนี้สืบไปเบื้องหน้า นางจะเป็นพระมเหสีเคียงคู่อยู่กับเจ้าจากนี้สืบไป
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
อะไรวะ
เสด็จพี่ หม่อมถูกจังเลยมาขอกอดสักที
คือ นั่นแน่
เต็มเต็มครับ เต็มไม้เต็มมือครับ
ตอนแรกก็โรแมนติกทำปากกู กูไม่อยากได้
อ้าวทำไมอ่ะ
น่าเกลียด
แล้วมึงก็ชอบให้เล่นอย่างนี้พอเล่นอย่างนี้น้องตองน้องติ๊กเขาก็หึงกูกันประจำ อย่าเล่นอย่างนี้มากนะเว้ยสามคนพวกเนี่ยเมียสามคนดูแลคุยกันให้ดี
เมียหลวง
เหรอ
พระบิดา
ว่ายังไงลูก
ข้าพเจ้าเพิ่งรู้จักนาง มันจะสมควรหรือพระเจ้าข้า
ควรไหมคะ
นี่ไม่ใช่คำขอ แต่นี่คือคำสั่งของพ่อ กันนิกาผู้นี้จะต้องอยู่เคียงข้างเจ้าไม่ว่าประการใดเจ้าก็ห้ามขัด
รับคำบัญชาพระเจ้าค่ะ
มหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
ดูเลิกผานาทีสิว่าจะมีโอกาสเมื่อใดที่จะได้ เข้าพิธีสยุมพรแล้วเจ้าธรรมรงวงแหวนนี้
พระเจ้าค่ะ ขอเดชะโอ้โห
โอ้โห โอ้ย
ขออภัยขออภัยขออภัย
ว้าว
มึงแม่งเอ้ย
ไปพักฝั่งนู้น
ขออภัย
ฝั่งนู้น
ขออภัยแม่ค่ะก็มือมึงจะโชว์กูไม่ได้มองเลยหมาย
พร้อมอย่างไหมคะ
ข้าพเจ้าต้องสวมแหวนมั่นให้นางหรือพระเจ้าค่ะ
ธรรมรงวงนี้คือสิ่งการันตีว่าเจ้าจะเป็นเจ้าของนางและนางจะเป็นของเจ้าตราบจนชีวิตหาไม่ลูกพ่อ
ได้พระเจ้าค่ะ
มาสิคะเสด็จพี่
สวมไปก่อน สวมไปก่อน
เอาข้างไหน
มา
ไหนเลยลูก
เอาข้างไหนก็ได้จ้ะ
มองนิ้วนะมึงอย่ามองนมมองนมมึงเจอกูนะ เอาแค่มองนิ้วนะ ให้กูมองได้คนเดียวพอ
เป็นอะไร
เสียวแทน
ไม่กูร้องไม่ใช่กูร้อง
อ๋อเหรอ
โอ้
โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยว ขวัญ หน้าเมื่อกี้มึงน่ากลัวมากเลยนะ
ไอ้หนูนี่เขาเล่นลิเกลูกไม่ได้ถ่ายหนังเอ็กซ์
เคยตัว
เคยตัว
ข้าจะยอม
หมายเคยตัวด้วย
สวมตามที่บิดาบอกพระเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรดอาชญาโทษไม่พ้นเกล้าบัดนี้ กองทัพแห่งม่านมันเลตีหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ ถึงเวลาของเจ้าแล้วลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
หน้าที่นี้เจ้าต้องเป็นคนดูแลสืบต่อจากพ่อเร่งจัดสรรพกำลัง ไปให้พวกม่านมันดาเลได้รู้ว่าพวกเราท้าวสารวินก็ไม่ได้อ่อนแอ
น้อมรับบัญชาสมเด็จบิดาพระเจ้าค่ะ
ไปรับด้วยกล้าพี่ค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ท่านชมค่ะรีบไปรีบกลับนะพี่คะ
พี่ค่ะ
โอ้ เฮ้
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นทัพหน้าให้กับพระองค์ท่านกัน น้อมเอ่ยน้อมคำนับเอ่ยกราบพระบาท ยุพราชดำริชัย ในสงครามมันนเร จะมายามย่ำยีเรา จะส่งมัน เข้าเตา จะเผาไฟ ยกครับ
รับด้วยเก้า
เอา ม่านมันเดเลนะ ลุ่มน้ำสารวิน เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่
ศึกในครั้งนี้ ข้าพเจ้า พินทุมาจะแก้แค้นแด่มารดาของข้าพเจ้า
ทหาร
รับเลยเจ้า
ฆ่ามัน
พุทธเจ้าค่ะ เอา ลิเกตีกัน
ฆ่ามัน
เอา ข้า มัน กองทัพหน้าของพิทุมาได้ลุกลาน ลูกน้ำทวินนะครับทัพหลวงตามมาโดยเมฆพัฒน์
ตายมึงตายกูบอกเลยตายตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเว้ย ไอ้นี่ดูท่าทางจะเก่งกว่าพวก เก่งกว่าวะน่าจะเก่งอะ โอ้เฮ้ย
มึงเปรียบมันน้ำมันเหน็บที่สร้างความเจ็บ ให้ข้า วันนี้กองทัพ ยกมา ถึงมึงจะซาต้องเสียว กูมาร้องท้า ดูถูกใน วะ ว่ามุก เนเมียว
โอ้ยเล่นพ่อโอ้ยเราไม่ได้กูมันด่าพ่อพวกท่านเลยนะมันท้าพ่อพวกท่านอะ
ที่ฟังคำยามพูดเย้ยจากไอ้พวกเฉลยมันนเร เดี๋ยวจะซัด โซเซ ให้มันนเร รู้เขียว ที่มึงดูถูกและล้อท้าเขาคือบิดาข้าคนเดียว มึงเป็นใครไม่สำคัญวันนี้กูย่างเท้าก้าวเข้าสู่แผ่นดินโลกมากูต้องการหัวคนเดียวก็คือไอ้ประมุขเนเมียวอยู่ไหนวะ หากไม่ต้องการหัว
บิดาข้าก็ส่งหัวเจ้ามาแลกกัน
เอา เฮ้
เฮ้
พี่น้องตีกันจ้า
เฮ้ยไม่ใช่
แม่พี่น้องตีกัน
ระวังตัวด้วยน้องพี่
เอาในเรื่องเอาในเรื่อง
อ๋อ เอา
เฮ้
โอ้โหฝีมือสูสี
ระวังตัวนะพุทธเจ้าค่ะ ฝีมือนี่สมกับที่เรียนมาเลย
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยแต่ตอนเรียนไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ติดสั่งก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มีอะไร
เอา เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เอาเฮ้ยใครมึงใครอ่ะ
อ้าว คนนี้ เฮ้ยน้อง
เอา
เรียบร้อยเอาดิ
ไอ้สกปรก ไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชายนะนี่หว่า อยู่เฉยๆไอ้เติ้ล
พระเจ้าค่ะ
จะทำอะไรลูกกูเนี่ยคุมตัวทุกคนเอาไว้
พระเจ้าค่ะ
กษัตริย์ พินเทวัน และพินทุมาศข้าให้เวลาท่าน7 วันไปหาเครื่องราชบรรณาการมาทายตัวเมฆพัด บุรุษคนนี้หากแม้7 วันไม่มีเครื่องราชบรรณาการข้า จะตัดหัวเมฆพัดนำตัวไป
พระเจ้าค่ะ
พุทธเจ้าค่ะไอ้จันไปเว้ย
อย่ามองอย่ามองเดี๋ยวไฟขนตาหลุด
ไป
เหมวัดได้จับตัวเมฆพัดเป็นองค์ประกัน
ลูกพ่อ ชีวิตของน้องเจ้ามีความหมาย ถึงแม้บ้านเมืองเรา จะไม่มีสิ่งใดที่มีค่า มากกว่าตัวพระอนุชาของเจ้า พ่อขอฝากเรื่องนี้ให้เป็นธุระของเจ้านะลูก จงช่วยน้องเจ้ากลับมาให้ได้ส่วนพ่อจะไปรวบรวมสมัครกำลังทหารณยังวังหลวงอีกที
ลูกจะไปช่วยให้จงได้ พวกเจ้าตามข้าพเจ้ามา ย้อน